รักกันร่วมเดินทางด้วยกัน จนไปเจอขวานเล่มหนึ่งซึ่งตกอยู่
เอา
ขวานเล่ม
กูเร็วเข้าไป
นี้ ต้องเป็นของข้าพระ เพราะข้าพบก่อน ชายสองคน
อ่ะสาริกานั่งลงสิ
หนึ่ง
เออ นั่งลงลูก
เอ่ย เอ่ย เอ่ยขึ้น
กู
พร้อมกับ
มาอยู่หลังนี่
ก้มลงไปหยิบขวานขึ้นมา มาถือ
เดียไปแต่งตัวให้เรียบร้อย
เอาไว้ ละไม่
มันมันหัวหน้าโค้งแบบ
เราสองคนเจอพร้อมกัน
หัวหน้ากูบอกให้ไปแต่งตัวให้
เจ้า
บอกนะ
อ่ะนั่งดีๆสิคะ
ผู้ขาเดียเขาพับค่ะ
ว่า เจ้าพบขวานได้อย่างไร
อย่าพับอย่าพับ มันจะยับ
กันเล่า
เอาไว้ใช้นานๆ
ใน ในขณะนี้นั้นชายเองชายผู้เป็นเจ้าของขวาน
นั่งดีๆสาลิกา
ผ่า ผ่านมาจึงได้เอ่ยขึ้นว่าขวานของข้า
หัวไปถึงอีหยังคือโนนี่
รถยูทับครับ
อยู่นั่น
ฮะ นานหรือยัง
นี่เอง
รถ
ไม่ทันขัด
บอกมันนะ
โอ้
พวกเจ้า
รถยูทับ
เป็นขโมย
รถอยู่อยู่ไส
ที่ เอาขวาน
รถยูที่เก็บใบไม้อะครับ
ของข้าไป
อ๋อ
ครับพี่ไหนบอกให้ออก
แย่แล้ว
แล้วก็เขาก็ไม่ออก
ล่ะ พวกเราชาย
อ๋อ
ที่ถือขวาน
หลบไม่ทัน
ร่ำร้องเพื่อนเกลอของเขาจึงรีบกล่าวขึ้นว่า
ไหนเกลอคืออะไร
เดีย
เพื่อนเกลอ ไม่ใช่เกลอ <laughs> อ่า
เออเพื่อนเพื่อนเกลอ
เพื่อนเกลอ
เดี๋ยววะ
เอาใหม่ลูก เอาใหม่เพื่อนเกลอ
เพื่อน เพื่อนเกลอของเขาจึงรีบกล่าวขึ้น
กูก็ต้องออก
ว่าอย่าพูดว่าพวกเราสิข้า
งามพอด
ข้าไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย คนคนเรามักอยากมีส่วนร่วมแต่สิ่งที่ดีๆไม่อยากร่วมรับโทษรับด้วยรับภัย เรื่องวัวหนุ่มกับวัวสาว
มานี่เลย
อืม
วัวหนุ่มมักจะทำงานอย่างขยันขันแข็ง
บาย
และอดทนทำงานหนักอยู่ตลอด
นี่นะ
เวลาวัวสาว
เออเดี๋ยวออกแล้ว
จึงกล่าว ขึ้น
เดี๋ยวแล้ว
ว่า ชีวิตของท่านช่างน่าเบื่อยิ่งนัก
อืออย่างค่ะ
ดู นี่สิ ดูชีวิตข้า สิ
โมเมน
ได้วิ่ง เล่น อย่างสบาย ในทุ่งหญ้า ทุกๆวันเลย
โมเมนฉันเอานิ้วนี่มันก็สิเป็นฟักอยู่
ค รั้น เมื่อถึง ฤดูเทศกาลวัวหนุ่ม
มันแปลว่ายังนี่
ก็ได้ มีเวลา
อ่านดังกว่านี้ เสียงค่อย
ที่จะ ได้หยุดจากการทำงาน
อ่าคนอื่นไม่คุยเสียงดังนะคะ
ในขณะ ที่วัวสาวถูกนำมาฆ่า เพื่อ
เนี่ย
บูชาเทพ
โอ้พี่น่ะ
เทพยดา
เทพยดา
เทพยดาบัวหนุ่มจึงคิด ขึ้น
ฉันโทษ
ในใจ ว่า
ได้ไหมวะ
หากชีวิตที่ ที่มีแต่ เที่ยว เล่น จะต้องพบจุดจบเช่นนี้ข้าขอทำงานหนักตลอดทั้งชีวิตดีกว่า ผู้ที่ รู้จัก ทำงานย่อมมีคุณค่า
เอาใส่กระเป๋าไปอ่านให้ผู้ปกครองฟังด้วย
ไก่กับดวงอาทิตย์
คุณอนุสรณ์นั่งดีๆค่ะ
ไก่กับดวงอาทิตย์หมู่บ้านแห่งหนึ่งมีไก่ตัวหนึ่งขันเก่งมากทุกเช้า
แต่งตัวไม่เรียบร้อย
ตรู่มัน
เอาข้อสอบมาสินั่นมันหล่นลงไปนะลูก
จะ ตื่นขึ้นมาขันเสียงดังกลางวันและ
นายสาลิกา
มันก็เห็นดวงอาทิตย์ลอยขึ้นมาจากขอบฟ้าดังนั้นเป็นเพราะได้ยินเสียงของมันนั่นเอง คืนหนึ่งเจ้าไก่รู้สึกเจ็บคอมันจึงบ่นกับดวงอาทิตย์ว่า หากเรายังเจ็บคอเช่นนี้ แล้วพรุ่งนี้เช้าใครจะขัน เรียกดวงอาทิตย์ให้ขึ้นมาจากขอบฟ้าล่ะดวงดวงดาวจึงตอบไปว่า เจ้าไก่เอ๋ยไม่ต้องกังวลไปหรอกเพราะตั้งแต่สมัย บุตรเจ้าพวกไก่ยาง
ไหน อะไรนะ
บุตร
สมัยบรรพบุรุษ
บรรพบุรุษเจ้าพวกไก่ยา เจ้าก็ถูกมนุษย์ฆ่าตายไปทำเป็น
เอาเอาดินน้ำมันกับลอก
จำนวนจำ
จำนวน
จำนวนมากเพื่อนำไป
คุณแทนเก็บที่นั่นน่ะ
ทำอาหารแต่
เสร็จหรือยัง มารอนั่งอ่านนี่
ข้าก็ยังเห็น
เสร็จหรือยัง ไปทำให้เสร็จค่ะ
ว่าดวงอาทิตย์มาขึ้นส่องแสงในตอนเช้า
ไปทำให้เสร็จค่ะ
ได้ เองจนถึงทุกวันนี้นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
เอานาย
อย่าสำคัญตนผิด
หงหงยังไม่เสร็จครับ
เป็นในเรื่องที่ไม่ใช่
เสร็จแล้วบ่เสร็จแล้ว
ธุระของตนธุระ
มาตั้งแต่โดนหลัก
ธุระธุระ
คือคือแล้ว
เด็กชายไล่จับตั๊กแตนเช้าวันหนึ่งอากาศแจ่มใสเด็กชายคนหนึ่งจึงออกไปวิ่งไล่จับตั๊กแตน ตามทุ่งหญ้า เมื่อจับได้มากพอแล้ว จึงกลับบ้านระหว่างทางจะทางเขา
ยังอ่านข่าว
ก็พบแมงป่องตัวหนึ่ง แต่คิดว่ามันเป็นตั๊กแตนจึงจับ จึงจับจับมันก่อนที่มือของเขาจะถึงตัวมันนะ นั่นก็ชูหางขึ้นทันทีแล้วพูดขู่เด็กว่า
น้องอุ้มเก็บนิทานให้ครูหน่อยลูกหล่นอยู่ตรงนู้นนะจัดให้เป็นระเบียบสิ
อย่าง นะเจ้าหนู ถ้าเจ้าจับ
เก็บออกมาแล้วมันก็ไม่
ข้าไป อาจจะต้องเสียตั๊กแตนทั้งหมดที่เจ้าจับมาได้อีกด้วยนิทานเรื่องเตือนว่าอย่าหวังเพื่อผลประโยชน์เล็กน้อย